รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นได้แสดงความพอใจนะคะที่สภาวะของเงินบาทนั้นได้อ่อนค่าลงโดยมองว่าจะช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นวางแผนธุรกิจได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันตั้งความหวังว่าเงินบาทนั้นจะมีเสถียรภาพในระยะยาวค่ะ เงินบาทปิดตลาดท้ายสัปดาห์เมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ระดับ สามสิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ถึง สามสิบ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยนักลงทุนนั้นยังคงรอติดตามปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐทั้งดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนพฤษภาคมและข้อมูลการผลิตภาคอุตสาหกรรมขณะที่สัปดาห์หน้านั้นก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยที่นายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นได้กล่าวว่าภาวะที่เงินต่างชาติไหลออกจากไทยรวมถึงทั้งภูมิภาคเอเชียก็ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องไม่แข็งค่าผิดปกติเหมือนช่วงเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมาประกอบกับการทำงานร่วมกันระหว่างคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.กับกระทรวงการคลังก็เชื่อว่าค่าเงินบาทนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างมีเสถียรภาพเป็นผลดีสำหรับภาคอุตสาหกรรมที่จะสามารถวางแผนธุรกิจและประเมินความเสี่ยงได้ง่ายกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนความคืบหน้าโครงการคืนภาษีรถยนต์คันแรกนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้กล่าวว่ายังไม่ได้รับรายงานว่าการทิ้งใบจองตามโครงการรถยนต์คันแรกส่งผลกระทบต่อการวางแผนการผลิตของค่ายรถแล้วหรือไม่อย่างไรพร้อมกับยืนยันว่าประเทศไทยนั้นยังคงมีศักยภาพในการเป็นฮับการผลิตรถยนต์ในกลุ่มประเทศอาเซียนบวกสามแม้ว่าอินโดนีเซียนั้นกำลังพยายามสร้างความคล่องตัวด้วยการมอบสิทธิประโยชน์หลายด้านให้กับผู้ผลิตรถยนต์เพื่อให้นำเพื่อให้เข้าไปสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศอินโดนีเซีย แต่จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จากญี่ปุ่นเพียงแค่ขยายฐานการผลิตออกไปเท่านั้นโดยยังมีไทยเป็นศูนย์กลางอยู่ต่อไปค่ะ